มาโอ้ยไปเล่นยากไปหน่อยครับโดนแทงแย่งบอลมาได้ เลสลี่สวนกลับเปิดยาวมาบอลตกพื้นแล้ว WOOGEUN JEONG ได้ขวาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห จากจังหวะเสียบอลของบุญเกิดแล้วโดนสวนกลับครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนครปฐมขึ้นนำแล้วครับจาก WOOGEUN JEONG
เอาละครับทำจนได้ครับเป็นประตูที่สิบของWOOGEUN JEONGในฤดูกาลนี้ครับ แหมรอมานานครับ แล้วก็ขึ้นนำจนได้ครับนครปฐมครับ จะเก็บสามคะแนนได้หรือไม่ครับสำคัญนะครับสามคะแนนนี้ของนครปฐมยูไนเต็ด โอ้WOOGEUN JEONGเองเนี่ยลงอกเลยครับ จากเก้าประตูขึ้นไปเป็นสิบประตูแล้วครับ ศรีราชายื้ออยู่นานนะครับจังหวะนี้แนวรับนี่เอาไม่อยู่ครับเจอสวนกลับแล้ว โดนลงโทษเลยครับ เนี่ยครับต้องชมเลสลี่ด้วยครับ เป็นนักเตะที่โยนบอลซ้ายได้ขวาได้นะครับแล้ว จังหวะที่หลงไปครับของคาร์ดิโอปาสกาลWOOGEUN JEONGนี่ก็เข้าเสาขวาพอดีครับเต็มข้อเลยครับอัดไปที่เสา
ไหลมาเลสลี่เดียวเดียวลูกนี้ สองศูนย์ เลยครับจังหวะสวนกลับอีกแล้วครับนครปฐมได้ประตูที่สองนำครับนาทีที่เจ็ดสิบสามจาก LESLEY ABLORH ครับ
เอาละครับนำห่างแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้พอได้ประตูปลดล็อกแล้วมาแล้วครับสำหรับนครปฐมยูไนเต็ด เลสลีเองยิงลูกนี้ดีมากนะครับเปลี่ยนทางไปยิงเสาแรกครับ เลลี่เอสบอล
ตัวที่ห้าของเขาครับในปีนี้
ครับ เป็นกองกลางที่ สารพัดประโยชน์เลยครับ ดูกันอีกครั้งครับลูกนี้ไม่ล้ำหน้านะครับสอดขึ้นมาตัวห้อยสุดท้ายเนี่ยเป็นคาร์ดิโอปาสกาลครับ แล้ว ยองนี้ไหลคืนให้เลยนะครับ แทงกันไปครับ ผัดกันจ่ายผัดกันยิงครับWOOGEUN JEONGแล้วก็เลลลี่อัสโบ สองศูนย์ครับโอ้โหดูครับมีช่องนิดเดียวแล้ว
อีกแล้วครับแล้วWOOGEUN JEONGเจอกับปาสกาลWOOGEUN JEONGรอเพื่อนแล้วให้ทะลุมาในกรอบลูกนี้ไม่ล้ำหน้าแล้วยิงด้วยขวาฉลับแล้วเรียบร้อยเลยครับจังหวะของทาดาเซฟได้จังหวะแรกแต่ว่าเลสลี่ครับตามไปซ้ำเข้าไป สามศูนย์ ครับนาทีที่เจ็ดสิบแปด
โอ้ถือว่ามาเร็วเลยครับ ประตูที่สองที่สามนะครับได้ต่อเนื่องเลยครับห้านาทีหนึ่งลูกห้านาทีหนึ่งลูกครับ ห้านาทีสามลูกเลยครับสามศูนย์แล้วครับนครปฐมครับ แล้วก็เป็นประตูที่หกของเลสซี่อัสโบครับ ในฤดูกาลนี้ กลางตัวรับด้วยนะครับที่ เป็นขวัญใจแฟนบอลนครปฐมเลยนะครับเนี่ยครับ โชว์ครับยิงลูกนี้ผู้โดน มือด้านขวานะครับแล้วเนี่ยครับกระดอนมาก็ไม่เหลือเลยครับ ยิงสามโล่งๆคนเดียวครับเลลี่อัสโบ
ไม่ล้ำหน้าด้วยครับจังหวะนี้ว่าสอดมาจาก